สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็จะพามาตามแนวทางของแม่ไล่เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถืกมาหกงวดแล้วพี่น้องป๊าดถืกหกงวดแล้วแต่สะออนเพิ่นค่ะพี่น้องเฮากะได้ยินข่าวเพิ่งจะได้ยินข่าวเนาะค่ะเนาะช่องน้อยๆนี่ก็เลยก็เลยจะมาขอตามเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้ได้ยินว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ ฝันดีแล้วเนาะค่ะ มาแล้วเนาะค่ะมามาพ้อเพิ่นเลยเนาะค่ะมาตามเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ คุณแม่เพียง เอ้ย คุณแม่ไลโอ้
เป็นไร <laughs> จ้ะ
ย โอ้ยแอดกระเดยขอโทษขออภัยนะคะ
ฮะ
สวัสดีนะคะ
จ้ะ
เป็นมือใหม่อยู่ค่ะ พี่น้อง
อืม
มือใหม่หัดขับบ่ทันเก่งเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าฝันดีแล้วก็อยากอ่าถามแม่ว่า แม่ถึงมาหกงวดนี่ แม่ฝันใดหรือจังใดค่ะ
ก็ฝันนำ
ฝันนำบ่ค่ะ
อืม ก็ถึงบางหันก็ฝันเห็นผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าก็ตีเก้าศูนย์จ้ะ
อ๋อ อ๋อ
อืมมันตายก็เป็นศูนย์เนาะผู้เฒ่าขึ้นมาก็เป็นเก้า
จ้ะ เออ
อืม <chuckles>
มาตีง่ายๆแม่นบ่แม่
อืมอืม มันตีง่ายอยู่เคยผัน
แล้วก็กันคนดวง
เคยผันตีเอาแต่จังซี่คันทันเห็นผู้เฒ่านะอืม
คันดวงมีตีจั่งใดก็ถูกคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
แม่น
คันดวงมีตีจั่งใดก็ถูก
เล่นหาเล่นหาสามหลายว่าหั่นน่ะ
โอ้
อืม
มันผันไปขึ้นซะหกสาม
มันไปไปขึ้นหกสามโอ้ยเขาเขียนให้เป็นตัวเบิ่งเกิ้งเนาะว่าหั่น
แต่ก็ยังได้อยู่แต่ก็ยังได้อยู่ก็ยังไคอยู่
อืม เออได้อยู่
ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวดอยู่
แม่ว่าถูกหกงวดแล้วแม่นบ่คะนี่
หกงวด
ป๊าดโธ่เนาะค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแม่
เรียงกัน
เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุด แต่หกงวดนี่ถือว่า อ่าคักอยู่ดิถือหกงวดนี่ ถือว่าคนโชคอีหลีดิเนาะจังถืกเนาะ
โอ้ยดวงบ่ดีนี่ก็บ่ได้เด้
อืมดวงนี้ บ่ดีมันก็บ่ได้
อืม
จังหนูขนาดได้ยินคักๆเนาะได้ยิน มาเอานำแม่ดวนคักๆก็ยังบ่ซื้อ
ติ
ไปจับนำปู่ขาวอีก
อื
ก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแม่
ม
เออ น้องแว้งอะก็คักดีค่ะนั่นก็เลย
เดี๋ยวนี้มักตัวนี้เดี๋ยวนี้มักสามห้าห้าห้าสามนี่
อืม อ๋อสามห้าห้าสาม
เขา
แล้วงวดนี้แม่ฝันว่าจั่งใดเอา
ก็ยังว่าผันว่าจับอึ่งอย่างแล้วบ่ยังว่าบอกว่าตีเอายังว่า
อืม ตีเอา
มืออันมืออันเลขออกนั่นเลขออกอันป๊าดไปหน้าเก่าดี
อืม
มางวดว่าหันก็ไปหน้าทงเก่านี่ดีถือกัน
อืม
อืมก็เลยว่าป๊าดอึ่งจะมากระดอกกระเดียที่สูกูก็จับเอาจับเอาหมู่ไปนำกันบ่จับเนาะ
เออ
ก็จับแต่ยายผู้เดียวเนาะ
เออ
เอาซุมนี้ขาปิ้งว่าซั่นซุมนี้กูสิจับเอามันหลายคักโพดว่าซั่นจับใส่ถังจับใส่ถังมีแต่ตัวใหญ่ๆบกยังว่าตีจังไดว่าฝันเดี๋ยวนี้วะ
อ๋อ จับได้ แม่สิได้เลขอีก
อืม
แม่สิได้โชคอีก
ยังว่า
เออ คันจับได้คันเอาอึ่ง
งวดก่อน
ก็ส่ำว่ามันจะได้เลขอีกล่ะแม่
งวดก่อนนั่นอันงวดก่อนถืออันงวดก่อนนั่นเนาะงวดอันหลังว่าหั่นนะอันผันว่าไปอัน นาพุ่นล่ะบ่
อืม
อืมเก็บบักพริกกระแดงจึ่งคึงเนาะ
อ๋อ งวดก่อนนี่
อืม
ก็เลยได้
คันผันว่าได้อันนั้นนี่ถูกเด้
ได้ได้ได้ค่ะ
ยายอะนะอือคันบ่ผันว่าบ่ได้อันนั้นนี่อันนี้บ่ถูก
แล้ว แม่มีเลขในใจไป
ยังว่าสิซื้อห้าสามสามห้าอยู่
อ๋อ ตัวนี้คืออยู่ในใจแล้วแม่นบ่ห้าสาม
อยู่ในใจแล้วนี่มักคักเลยตัวนี้
อ๋อ เลขเขาก็ว่ามาสามอืม
นั่นมาสามก็ต้องเอาห้าใส่
เอาหาเอาหาใส่แม่นบ่แม่
เอาห้าใส่
เออ แล้วแม่ตีบ่ฮีนี่บัดอึ่งนี่
ฮะ
ตีบ่ตีอีกบ่อึ่ง
จักสิตีจั่งใดล่ะอึ่ง
ได้ตัวนั้น
<laughs> เอาตัวนี้ละเนาะกันเนาะ
ได้ตัวนั้นแล้วเป็นอึ้งแล้ว
เอาตัวนี้แหละ
ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นตีเอาเนาะค่ะเนาะ
บัดนี้เราก็จับมันก็มือเราก็ห้าเลย
ก็เลย
อืม
เนาะ
มือก็หาแล้ว
อืม
อือ
อืม
ไอ้พี่สาวอั่นตีบางเพิ่นก็ว่ามีสะมันจะเป็นสามเป็นสี่อึ่งเขาว่า
อ๋อติ
อือ
อืม
<coughs> ก็เลยอันนั้นเลยมักตัวนี้เดี๋ยวนี้
อืมเอาสามเอาสี่นำ
อืม
สามสี่สามห้า
จำเพราะว่า โอ้ย เลขตัวนี้เราสิกลับคืนมาอีกบ่ซั้นนี่
อืม
ไม่บ่แน่แล้ว
แต่กี้แม่ฝันได้บ่เลขตัวนี้
ผันผันคือกัน
ฝันได้ตัวนี้บ่ตัวห้า
อืม
โอ้ย
สามแม่นบ่งวดมั้งหั่น
ยังว่าออกว่าหั้นนั่นมาซื้อ มันมาออกอันศูนย์เก้า
อืม
ผันว่าเขาเขียนให้
เออ
<coughs> สามห้าสาม
อืม
มาซื้อบักคัก
อืม
ซื้อคันมันออกก็สิได้หลายคักอยู่อือ
แม่ก็เลยเอาไว้งวดนี้
มันก็ เออ บัดนี้ก็เลยอั่นผัดมาถูกตัวน้อยผัดมาถูกอัน
อืม อืมค่ะค่ะ
ก็แต่เพราะว่ามักตัวนี้เนาะก็ว่าเขาเขียนให้เนาะอืม
จ้ะ จ้ะแต่ก็ยังถือกอยู่
คัน คันว่าเลขมาสามก็สิบ่มาสามเอาหาสามสามห้านี่ติ
อืม อ๋อจ้ะจ้ะ
คิดอยู่ในใจว่า
จ้ะ
หลานนั่นทางใต้เขาก็ว่าแม่ใหญ่เราซื้อห้าสามเด้อเราบัดนี้ก็ว่า
เลข
อืม
แล้วบัดนี้เลขบ้านแม่ดิที่นี่
หนึ่งสามสี่
อ๋อหนึ่งสามสี่
อืม
เอาเอาเลขบ้านไว้นำเนาะค่ะค่าเตรียมเป็นเลขบ้านเนาะ
อืม
สามสี่สาม
มันกำลังไล่กันอยู่เดะ
เออ
อืม
หนึ่งสามสี่กับสามสี่เนาะค่ะ
อืม
เออสามหนึ่งก่อนไว้ก่อนแล้วก็สามสี่แยกแยะออกให้เด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นว่าเลขบ้านเพิ่นน่ะ เขียนย่อเนาะค่ะ เลขบ้านเนาะค่ะ อันนี้เลขบ้านเลขที่เพราะว่าเพิ่นฝันดีไหมเพิ่นฝันดีแต่ว่าตัวเพิ่นมักคือตัวนี้เนาะค่ะเนาะตัวมักคือหาสามไปกลับเอาเนาะค่ะ
เอาห้าสาม
พี่น้อง
ไปกลับเอาตัวอยากได้
สามหาไปกลับเอาเนาะค่ะเนาะ
อืมหามีดวง
เออ เพราะว่าเพิ่นฝันดีแล้วคันว่าจับกบจับอึ่งได้หลายปานนี่จับอึ่งได้หลายปานนี่
อืม ป๊าดอึ่งสิตัวใหญ่ๆนี่หว่า
ก็อาจจะแม่นเลขที่โตเพิ่นฝันไว้งวดก่อนมันบ่ออก อาจจะมาออกงวดนี้เนาะค่ะเนาะหาสามนี่แหละเนาะค่ะ ก็
ผู้ตีเป็นเขาเจ้าก็ตีเอา
จ้าคัน เอฟ ซี เพิ่นอยากตีก็ตีเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อืม
นี่แหละค่ะ ก็จะสรุปเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็จะสรุปขึ้นกระดาษให้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขแม่ไล่เนาะค่ะเพิ่นถูกหกงวดแล้วนะคะ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะ เลขแม่ไล่ ผู้เพิ่นดวงเฮงเนาะค่ะเพิ่นถูกมาหกงวด
ไปทางใต้
เป็นแนวทางนะคะ เลขบ้านเพิ่นดอกค่ะเอาเลขบ้านเพิ่นไว้นำ หนึ่งสามสี่ได้แจกแจงให้กับสามหนึ่งสามสี่ หนึ่งสี่นะคะ เอฟ ซี ก็เลย ให้โชคโชคหมานหมานนำแม่ไล่เนาะค่ะความฝันเพิ่นกะเว้าให้ฟังแล้วเนาะค่ะ กะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ กะคลิปนี้ก็จะบ่ยาวเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้โชคโชคหมานหมานเพิ่งจะมาเอานำเพิ่น เนาะค่ะงวดแรกเนาะ ก็หวังว่า จะได้นำเพิ่นอีกต่อไป ให้โชคโชคหมานหมานนำแม่ไล่เด้อค่ะ เพิ่นถือหกงวดแล้วค่ะเป็นแนวทางซื้อซื้อฉลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะ ก็โชคโชคหมานหมานนำกันขอฝากช่อง น้อยๆของ สงกรานต์พารวยในเด้อค่ะฝากกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าซับสไครต์ ให้กับทางช่องในเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ จ้าขอให้ ขออวยพรให้เพิ่นแน่แม่
ให้มีสุขมีลาภมันตัวบาดนี้
จ้าขอขอให้ได้มาหากันอีกเนาะแม่เนาะ
อืมบบางหัน บางหันบ่ บางหันบ่เข้าบัดนี้ให้มันเข้าเด้อเนาะ
เออ
อืมให้มันเข้าให้มันมีซื้อมีเสียงตัว
จ้า เอา ให้ซื้อมีซื้อมีเสียงนำเพิ่นให้โด่งดังนำเพิ่นแน่
อืม อืม เออมันโด่งดังนำเพิ่นตัว
ให้มี เอฟ ซี นำเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะ
อืมมี เอฟ ซีนำเพิ่นตัว
จ้า
อืม
ขอบคุณนะคะคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า